2 ดาว clan Top Secret แข่งมาทั้งหมด 13,000 kill 200,000 ตาย 80,000 headshot 63% point 7,000 ดีทุกอย่างครับ headshot จะ 63% ดีทุกอย่างอ่ะตัวนี้ clan Top Secret ด้วย อาร์คถาวร อาร์คแดง 4 วันยังไม่เปิด คิด P90 ครบหมด คิดแดง 1 วัน อันนี้ 1 2 วัน สไนเขียว Barrett สไนเขียว Barrett สไนทองไม่เปิด 15 วัน ซอง ซองดำ ซองพวง ซองเงิน พกคู่ทอง พกบอม ก๊อก พกโม่ ครบหมดทุกอย่าง หลักๆ ครบหมด มี Barrett 132 1 วัน หน้ากากโจ๊กเกอร์ 64 วันยังไม่เปิด หน้ากากราชา 95 วันยังไม่เปิด หน้ากากนี้ 6 วันยังไม่เปิด นี้ 3 วันยังไม่เปิด นี้ 3 วันยังไม่เปิด ไอเทม 1 ชิ้น 3 ชิ้น 2 ชิ้น 5 ชิ้น 2 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น 1 ชิ้น 7 ชิ้น 2 ชิ้น ไอเทมเหลือเยอะ ซื้อไปเล่นได้เลย ยังไม่ยืนยัน step 2ด้วย ดูฉายา ฉายานี่ขาดอย่างละช่องสุดท้ายหมดเลย ตัวนี้ยังไม่ยืนยัน step 2เปลี่ยนได้หมดทุกอย่าง